จะไปไหนล่ะคะ
โอ้มาดูการพัฒนาชุมชนของย่านกครับผม
<laughs> พัฒนาถนน
<laughs> โอ้
ทางดี
ครับ
ไฟสว่างทางดี
ไฟสว่างทางดี โอ้นี่เขาใช้รถแบ็คโฮเลยเหรอครับย่านก
ใช่ค่ะ เขตแนวยาวไปเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเวลาโค้งนะมันไม่โล่ง
อืม
มันมองเห็นไม่ชัดแล้วก็ เขาอะไรแต่อะไรมันก็มาล้างเอาสายพวกเนี้ยลงมา
ครับ
มันก็เลยจะเสียหายตรงเนี้ย มันก็เลยต้องทำ
อืม ตรงนี้โอ้มีทีมงานทีมโอ้
<laughs> ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คะ ไม่ต้องเอาของเราลง เดี๋ยวมา ก็มาตัด โค้งอะไรมองไม่เห็น
ครับ
มันทึบไปหมด
ใช่
ตรงเนี้ย เขตตรงนี้เป็นเขตหลวง ค่ะเขต
อันนี้เสาเก่านะ FC นี่เสาเก่า อันนี้เสาใหม่
ถนนกว้างสวนรถสวนกันได้แล้ว
ครับ
ก็จะมีไฟลายทาง
มาด้วยเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ เวลากลางคืนก็จะได้ปลอดภัย พอดีตรงที่รถแมคโครตรงนั้นน่ะมันเป็นหักโค้ง
ครับ
เป็นโค้งๆจริงๆแล้วว่าแนวตรงมันจะเป็นเขตของหลวงเนี่ยของคลองเนี่ย
ครับ
ก็เลย คุยกันขอท่านนายกว่า ช่วยรื้อป่าให้มันโล่งๆเวลามองใครเข้าออกตรงเนี้ยโค้งเนี่ยเขาจะมองทะลุเห็นกันก็จะได้ปลอดภัย ส่วนเก็บย่อยๆเดี๋ยวเราเอาทีมงานเรามาเก็บย่อยๆกิ่งย่อยอีกทีรถแมคโครเอาโค่นลงให้
ครับ
แล้วเราก็มาย่อยเอาพวกที่เขาจะทำฟืนหุงข้าวอะไรเดี๋ยวเขาก็มาไล่ตัดกันเยอะแยะ
อืม
ได้ประโยชน์ให้ชาวบ้านด้วย เขาก็อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านเรา
อ๋อ
600 กว่าหลังคาเรือน
600กว่าหลังคาเป็นบ้านจัดสรรทั้งนั้นเลย
เป็นหมู่บ้านจัดสรรแต่ว่าหลายเจ้า
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือมีคนมีกระตัง ครับ
<laughs> ก็ที่แถวเนี้ยถ้าซื้อแบบซื้อยกไร่กันน่ะก็คือไร่ละ4
ส่วนมาก
ล้าน
ครับ
ถ้าขายย่อยก็ตารางวาละ15,000ก็คือไร่ละ6 ล้านแล้วไปทำหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ต้องขาย ตารางวาละ20,000ก็คือไร่ละ8 ล้านเพราะว่ามันมีค่าสาธารณูปโภคค่ายกถนนค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ตรงนั้น ราคาก็ประมาณนี้ค่ะแถวนี้
ครับ แม่นกก็เลยบอกว่าถ้าซื้อแปลงนี้ก็คือให้ยกแปลงเอา
ค่ะยกแปลงเอา
แปลงใหญ่
ยกแปลงก็คือมีวิธีการถ้าคนเขาซื้อ2 คนน่ะลูกเหน่งข้างนู้นก็ถนนข้างนี้ก็ถนนเขาแบ่งครึ่งกัน
อ๋อ
<laughs> เขาแบ่งครึ่งกันได้ที่4
ใช่ครับ
ไร่ครึ่งแบ่งคนละ2 ไร่กว่าๆได้
อันนี้ก็จะรื้อออกนะฮะ รื้อออก อะไรเมย์
คุณยายมาขายของนะคะจำได้ว่ายายขายของตรงนี้
โอ้ดูเนี่ย
โอ้โห FC ดูตะกร้ายายเนี่ย
พี่หนมหน่อยเหรอยาย
เหมือนพ่อนะเนี่ย
รถเข็น
เหมือนพ่อผู้หญิงผู้ชาย
คนไหนคนไหนเป็นพ่อ
คนนี้เนี่ย
โอ้
เหมือนพ่อไงเขาเหมือนพ่อเขาว่า
ครับผมขอบคุณครับ
ผู้หญิงผู้ชายไงหนู
ให้ทาย
ให้ทาย
ผู้ชายเหรอ ผู้หญิงมั้ง
เอา
เออ
น่าจะเป็นผู้หญิงนะหน้าตาอย่างเงี้ย
ผู้หญิงครับผู้หญิง
นะ
ผู้หญิงเหมือนพ่อ
เอาอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อเขาเหมือนพ่อเขามากเลย
พอยังคะ เอาแล้วนี่มาบอกกินขนมชั้นอ่ะ
เอากล้วยไหมกล้วยบวชชีไหม
เอาปะ
อันนี้อะไรยาย
อันนี้ไก่จ๊อก
อันนี้ลูกชิ้น
ไก่ข้าวดอก
ไก่จ้อค่ะดอก พี่มาไม่เอาเหรอขนมชั้นอ่ะ
อืม
มีน้ำพริกอะไรบ้างคะยาย
หนูจะเอาน้ำพริกอะไรตาแดงปลาร้าผัดแล้วก็ปลาร้าผัดน้ำพริกผัด
ไหนยายขายแล้วมั้งเนี่ย
ตาแดง
โอ้ยขายจะหมดแล้วนี่
ถุงละ10 บาท
ขายจะหมดแล้วอะไรนะขนมปลา
ถุงละ10 บาท
ถุงละ 10 บาท
แนมอ่ะไม่มี
นี่ถุงละ10 บาท
ป้าแนม
ไม่ได้หมดค่ะ ถึงว่าหนู
นี่
ปลาแนมหมด
ยายทำเองหรือเปล่าเนี่ย
น้ำปลาเอ็ดน้ำ
ไม่รับเขาทั้งนั้น
อ๋อรับเข้ามา
รับเขาทั้งนั้นสวัสดีนะ
โอ้ขนาดรับมา 10 บาท
อันนี้บดกล้วย
อันเนี้ย
กดช่วย
อันนี้ตะโก้
อันนี้ตะโก้
โอ้ 5 บาทเองพี่เดง
5 บาท
ยายรับมากี่บาททำไมขายแค่5 บาท
อ๋อ รับ4ขาย5
โอ้
เอาบาทเดียวนะโอ้ยาย
น้ำเต็มกระมังแล้ว
อ๋อ
เอาบาทเดียว
เอาบาทเดียวงั้นแหละ
หนมชั้นหนูนึกว่ามีขนมไอ้ถ้วยยาย
เอาบาทเดียวเอง เอาหลายชิ้นเอาเนาะ
ช่วยหมดแล้วนะ
5 บาท
5 บาทนะ
คิดว่าไม่มีแล้วนะในสมัยนี้
มีเนี่ยขนมชั้นก็5 บาท
เพราะยายเอากำไรแค่บาทเดียวนะ
อืม
แต่อันนี้ยายบวชเองกล้วยหกผักถุงละ10
คะ
บาท
อ๋อ
เอา
อันนี้เขาเรียกอะไรยายเนี่ย
อันนี้เขาเรียกตะเข่ง
ตะเข่ง กี่ปีแล้วเนี่ยยาย
ตะเข่ง โอ้ยายขายมานานแล้วเหรอตั้งแต่พ.ศ. 41อะขายมาแต่ตะกร้าพังไป3 ลูกแล้วอันนี้ลูกที่4แล้วเนี่ย
อ๋อ
ลูกที่4แล้ว
ลูกที่สี่แล้ว
ลูกนึงก็ใช้ไปเป็น10 ปี
ลูกหนึ่ง10 ปี
ได้10 ปีได้
อืม
ลูกนึงใช้เป็น10 ปีได้
ครับ
รถพังไป3 คันแล้ววะหนู
รถพังไปสามคัน
พังนี่คันที่ 4เนี่ย
นี่เนี่ย
โอ้
อันนี้เท่าไหร่คะยาย
อันนี้20 บาท
20 บาท5 บาทแล้วก็เท่าไหร่คะ
จ้ะ ละ10 บาท
10 บาท
35
35 บาท
ยายขายไม่แพงนะหนูขายมาตั้งแต่พ.ศ.
35บาท
41
ยายจะมาวนแถวนี้กี่โมงคะ
ก็มาช่วงนี้ตลอดเลยเพราะว่า ยายออกจากร้านหน้าร้านนมตรงนั้นนะขายตรงนั้นตั้งแต่6 โมงเช้า3 โมงเช้าก็เล่มานี่เลยเล่มาที่นี่เลย
ขายตั้งแต่ปี2541
เล่มานี่ พ.ศ. 2541
2541
ก่อนยายทำงานโรงทอผ้าทหารไงทอผ้า
อ๋อ
ตอนนี้เขายุบ ทีเดียวหมดเลยยุบโรงงานหมดเลย1,000 กว่าคนไง
อืม
35แบ่ง
นี่5 บาท
อืม
<laughs> 35เป็น 40 40
5 บาท ยายไม่คิดจะบวกกำไรเพิ่มเหรอคะ
ไม่อ่ะขายอยู่อย่างเงี้ย
สัก3 บาทอะไรอย่างงี้ <laughs> มากเกิน
ไม่อ่ะมากเกิน มากเกินเอาไว้
เอาบาทเดียว
จ้า ถูกต้องนะขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
เอาบาทเดียวแหละคนเราทุกวันนี้เงินทองหายากหนูต้องพูดอย่างนี้นะเงินทองเขาหายากพอได้
ะ
มีกินมีใช้เอาแค่บาทเดียวพอไม่ต้องมาก <laughs>
เดี๋ยวพ่อป้อนมา กินสักคำโอ้ อืม ช้อนเขาดูแปลกๆนะ ช้อนเทคโนโลยีใหม่
เหมือนผีเฟียน
อืม โอ้50 ml เหรอ
อืม
กว่าจะหมดนี่ก็เยอะนานเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
วันนี้ทานใส่ไข่แดงด้วย
ใส่ไข่แดง
ไข่แดงด้วยครับ ครับผม อร่อยไหม อร่อยไหมลูก มังกรบอกไม่พอ ไม่ทันใจ ยกซดเลยไหมลูก อ่ะ
เออที่กัน
คุณปอน อืม เหมือนมิเกลเขาแบบว่าตื่นเต้นที่จะกิน
อืม
แบบว่ากระตือรือร้นที่จะกินนะ ที่แต่ว่ามังกรนี่คือแบบว่า ชิวๆเรื่อย
กินแบบผู้ดี
ๆกินแบบเรื่อยๆนี่ กินคำ นี่ แต่เกลเขาเหมือนว่าเขา หิวมากนะดูดิ
อืม อยู่รอเวลานี้
ตื่นเต้นมาก
รอเวลานี้อยู่ค่ะ
รอเวลานี้มานาน นี่รอเวลานี้มานาน นี่ โอ้
แหละ
<laughs>
เราไม่ค่อยกินข้าวโอเค
ก่อนเขาจะไม่ค่อยกินข้าวนะฮะ แต่มิเกลเนี่ยชอบกิน
อืม
ตักสลับจานสลับ
สลับ วาย
วาย <laughs> เออ
หน้าคือหน้าเป็นแบบว่าอ้ำอ้ำมา ตอน
ก่อนนะก่อนทาน มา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 ม <laughs> ใครนะอยู่ในจอน่ะ
เกลหรือเปล่า
ใครนะอยู่ในจอ
เขาขี้ยังลูก โอ้โห เกลฉี่
มังกรไปไหน
มังกร
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ
มังกร
มังกร
มาให้กำลังใจ้ย่าย่าเนี่ย
โอ ย่าย่ามาทำอะไรเนาะวันนี้
ย่าย่าทำรั้ว
โอ้ครับ
ย่าย่าทำรั้วค่ะนี่
อันหูยังง่วงนอนแล้วตื่นนอนเนี่ย
ถึงท้าย
อืม
ตื่นได้สักพัก
อ๋อ ต่อมาจากข้างหน้านะครับ
ได้ค่ะต่อยาวมาเลย
ย่านก ต่อยาวไปเลย
ใช่ ต่อยาวมาถึงข้างหน้า
อืม <laughs>
FC ปากหอมมาก ชื่นใจ
อะตะ อะตะ
คนหยอก
ไม่ยิ้มเหมือนคนนั้น
คนหยอกเยอะเนี่ย
มันก็ยิ้มอยู่
เลย
<laughs>
ไม่ค่อยยิ้มเลย
แหละ มันก็ยิ้มอยู่แหละ
อ่าจน
จะ
โอ้ดูหน้านี่ปู่เห็นไหม เห็นคนหน้าบ้านไหม
หัวเราะเหรอ
อีอี อีอี อีอี
ขำเหรอขำเหรอลูก ไม่ยิ้มแต่ขำดีว่ะเนอะ
มังกรสั่งงานหรือเปล่า แปลได้
<laughs>
ก็จะสั่งงาน
มาสั่งงาน
แปลได้ไหมมังกร
โอ้บินเลย วันนี้นะย่านกก็ จัดทีม มาทำ ก่อ กำแพงด้านข้างนะฮะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะฮะ นี่
แผนงาน วางแผนงาน
รถแมคโครมาแล้วค่ะ
แมคโคร
แมคโครที่เราขอไว้เมื่อวานว่าให้มาช่วยรื้อป่าให้ทางกว้างขึ้น
อ๋อ
มาแล้วเดี๋ยวเราไป
ครับ ไปดูกันนะครับ
ค่ะ
มังกรพายพ่อขับรถไปดูตรวจงาน
เดี๋ยวพ่อจะไปดูนะลูก
เดี๋ยวเปลี่ยนเพื่อนกัน
โห เดี๋ยวจะกินด้วย กินกล้วยไหม กินกล้วย
ก็รับเดียว แล้วมันจะขึ้นแล้ว สลับกันไปสลับกันมา